การเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทาง นับเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนน เพื่อความปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะหลักปฏิบัติในการเตรียมความพร้อมก่อนการขับรถ ดังนี้ เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมขับรถ โดยนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 7 ถึง 8 ชั่วโมง ไม่อดนอนติดต่อกันหลายวัน ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ไม่ทานยาที่มีฤทธิ์กดประสาท เพราะจะทำให้เกิดอาการง่วงนอน ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการขับรถลดลง รวมถึงหลีกเลี่ยงการเดินทางในเวลากลางคืน เพราะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายต้องการการพักผ่อน ทำให้เสี่ยงต่อการหลับในได้ ไม่ขับรถติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยหยุดพักรถทุกๆ 2 ชั่วโมง หรือทุกๆ ระยะ 150 ถึง 200 กิโลเมตร หากต้องเดินทางไกล ควรมีเพื่อนร่วมทางเพื่อผลัดเปลี่ยนกันขับรถ ศึกษา และเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัย โดยตรวจสอบข้อมูลสภาพเส้นทางจากแผนที่ เว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันแนะนำเส้นทาง พร้อมวางแผนและเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัย หลีกเลี่ยงเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย ชำรุด หรืออยู่ระหว่างการซ่อมแซม ตรวจสอบรถให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน โดยเฉพาะระบบเบรก ต้องหยุดรถได้ในระยะที่ปลอดภัย ไม่มีเสียงดังขณะเหยียบเบรก และรถไม่มีอาการปัด มีแสงไฟส่องสว่างทุกดวง กรณีหลอดไฟชำรุดควรเปลี่ยนใหม่ ตรวจสอบยางให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ดอกยางไม่สึกหรอ พร้อมเติมแรงดันลมยางตามค่ามาตรฐานที่กำหนด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนน ที่สำคัญควรหมั่นตรวจสอบหม้อน้ำ แบตเตอรี่ น้ำมันคลัตช์ น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ และน้ำมันหล่อลื่น ให้อยู่ในระดับที่กำหนด กรณีรถมีอาการผิดปกติ ให้นำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบและซ่อมแซม ไม่ควรนำรถที่มีอาการชำรุดเสียหายไปใช้งาน เพราะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด รวมถึงมีวินัยและน้ำใจต่อผู้ร่วมใช้เส้นทาง เพื่อให้ทุกการเดินทางเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข และถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย ปภ. ร่วมสร้างการสัญจรที่ปลอดภัยตามมาตรฐานสากล เพื่อให้ทุกชีวิตบนท้องถนนปลอดภัย